โอ้ย
คุณเป็นอะไรมากไหมคะ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ทันได้มองอ่ะ
โอ้ยขาผม โอ้ย
คุณใจเย็นๆนะคะ ทำไงดีเนี่ย
กันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็ผู้หญิงคนนี้ขับรถภาษาอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆก็มาถอยชนผม
ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แล้วคุณจะทำยังไง ถ้าเกิดแฟนฉันขาหักหรือว่าพิการขึ้นมา โทรเรียกตำรวจมาเลย
อย่าให้ต้องถึงตำรวจเลยพึ่ง ผมไม่อยากให้มันยุ่งยากอ่ะ
นี่แฟนฉันอุตส่าห์ไม่เอาเรื่องแล้วนะ แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง ทั้งค่ารักษาพยาบาล ค่าเสียเวลาอีก
แต่ตอนนี้ฉันมีเงินสดแค่สามพันเองค่ะ
โอ้ยเจ็บไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย
นี่คุณให้แค่สามพันนะเอาเปรียบไปปะ เห็นว่าพวกฉันจนใช่ไหมเลยเอาเงินฟาดหัว
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ งั้นฉันให้หมื่นหนึ่งค่ะ แต่ว่าต้องโอนนะ
สแกน
เรียบร้อยค่ะ
และต่อไปเนี้ยก็ขับรถให้มันดีๆหน่อยนะ จะได้ไม่ต้องมีใครซวยโดนชนอีก ไปคุณเจ็บบ้างไหมเนี่ย แสดงเก่งมากที่รัก
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยหลังฉัน โอ๊ย
เออ อย่าเพิ่งขยับนะคะ เอ้ย
ผมเห็นผู้หญิงเขาลื่นน้ำที่อยู่บนพื้นนะครับทำไมคุณปล่อยให้น้ำเต็มพื้นแบบนี้อ่ะ
ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าทำไมน้ำหกเต็มพื้นอ่ะ ฉันว่าฉันทำความสะอาดหมดแล้ว โอ๊ย โอ๊ย
คุณเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม คุณต้องรับผิดชอบ คุณครับ เดี๋ยวเรารีบโทรเรียกรถพยาบาลกันดีกว่า
อย่าเลยค่ะ ค่ารักษาพยาบาลมันแพง ฉันไม่มีเงินหรอก
ไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้น เพราะคุณไม่ผิด ส่วนคุณต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหาย ไม่งั้นผมจะแจ้งความ
พวกคุณนี่สุดยอดเลยนะคะแสดงละครกันเก่งจริง
นี่คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันก็แค่บังเอิญผ่านมาอ๋อแล้วนี่ขาคุณหายแล้วเหรอคะ
โอ้ มันก็ดีขึ้นแล้วแหละครับ
ส่วนคุณน่ะก็เลิกเล่นละครได้แล้วล่ะค่ะ
นี่คุณพูดอะไรอ่ะ ฉันเจ็บจริงๆนะ
ยังไม่ยอมรับสารภาพอีกงั้นดูนี่ ภาพชัดดีนะคะว่าไหม
นี่คุณต้องการอะไร
ก็ต้องการให้ตำรวจมาจับพวกคุณสองคนไง
อย่าจับพวกฉันเข้าคุกเลยนะคะ
ใช่ใช่เอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวผมคืนให้คุณหมดเลย
สแกน
เรียบร้อยแล้วครับ
ครบทุกบาททุกสตางค์ฉันไม่เรียกตำรวจก็ได้แต่พวกเธออย่าทำแบบนี้อีก
ครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ตำรวจ ไหนคุณบอกว่าจะไม่แจ้งตำรวจไง
ฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันอยากให้บทเรียนกับพวกเธอว่าไม่ควรไปทำตัวมิจฉาชีพแบบนี้กับใครอีก
เชิญพวกคุณสองคนด้วยครับ ไปครับ ไปสอนอ